สวัสดีค่ะ พบกับยุ้ยจากช่องกำลิขิตทำดีมีสาระ วันนี้จะมาเล่าเรื่องสวรรค์ชั้นที่ห้า ลักษณะจะเป็นอย่างไร ระยะเวลานานเท่าไหร่ บุญที่ทำทำอย่างไร เชิญรับชมค่ะ สวรรค์ชั้นที่ห้ามีชื่อว่านิมมานรดี ลักษณะเด่นของสวรรค์ชั้นที่ห้า หนึ่ง พลังการสร้างสรรค์ของจิต เทพบุตรและเทพธิดาในชั้นนี้สามารถสร้างสิ่งต่างๆ หรือปรากฏการณ์ที่นำมาซึ่งความสุขได้ด้วยพลังแห่งจิตของตนเอง ตัวอย่างเช่น การสร้างวิมาน สวนสวรรค์ หรือบรรยากาศที่งดงามได้ทันทีตามใจปรารถนา สอง การได้รับความสุขจากผู้อื่น ทวยเทพในชั้นนี้ยังมีลักษณะการสร้างความสุขให้แก่ผู้อื่นและตนเอง เช่น การที่เทพชั้นสูงมอบสิ่งที่เพิ่มความสุขแก่เทพในชั้นเดียวกัน สาม ปราศจากข้อจำกัดทางวัตถุ แม้ยังเกี่ยวข้องกับกามคุณ ความสุขจากรูปรสกลิ่น เสียงสัมผัส แต่เทพในชั้นนี้ไม่ต้องพึ่งพาสิ่งภายนอกหรือวัตถุที่จับต้องได้ เพราะจิตใจของพวกเขามีความละเอียดประณีตมาก สี่ ความงดงามและบรรยากาศที่เลิศล้ำ สวรรค์ชั้นที่ห้ามีสภาพแวดล้อมงดงามเป็นเลิศ ทั้งท้องฟ้าสีทองอร่าม วิมานโปร่งใส ต้นไม้ดอกไม้ล้วนแสดงถึงความสมบูรณ์แบบทางความงาม ห้า ระดับบุญบารมีของผู้อาศัย ผู้ที่ไปเกิดในสวรรค์ชั้นนี้มีบุญบารมีระดับกลางสูง โดยเฉพาะผู้ที่เคยทำบุญด้วยความปรารถนาให้เกิดความสุขแก่ตนเอง และผู้อื่นในทางที่สร้างสรรค์ หก ปกครองโดยท้าวสุนิมมิเทวราช เป็นเทพผู้ปกครองของชั้นนี้ ท่านมีความเมตตาและสร้างสมดุลในสวรรค์แห่งนี้ คุณลักษณะและบุคลิกลักษณะของท้าวสุนิมมิเทวราช มีพลังสร้างสรรค์ ท้าวสุนิมมิเทวราชมีความสามารถในการสร้างสิ่งต่างๆ ให้ปรากฏตามปรารถนา เป็นตัวแทนของความสมบูรณ์แบบทางความคิดและความปรารถนา เปี่ยมด้วยเมตตา ท่านมีจิตใจกรุณาและปรารถนาที่จะสร้างความสุขให้แก่เทพในชั้นนี้ ความงดงามและสง่า รูปลักษณ์ของท้าวสุนิมมิเทวราชแสดงถึงความสมบูรณ์แบบทางความงาม ซึ่งเป็นเอกลักษณ์ของเทพผู้ปกครอง เวลาบนสวรรค์ชั้นที่ห้า เมื่อเทียบกับโลกมนุษย์ หนึ่งวันในสวรรค์ชั้นนี้เท่ากับ แปดร้อย ปีในโลกมนุษย์ อายุขัยของเทพในชั้นนี้ประมาณ แปดพัน ปีทิพย์ ซึ่งเทียบเท่ากับ สองพันสามร้อยสี่ ล้านปีในโลกมนุษย์ คุณสมบัติของผู้ที่ไปเกิด บุญกุศลระดับสูง ผู้ที่สั่งสมบุญด้วยความปรารถนาดีต่อผู้อื่น เช่น การให้ทาน การรักษาศีล และการเจริญภาวนาอย่างต่อเนื่องมีความมุ่งมั่นที่จะสร้างประโยชน์และความสุขแก่ผู้อื่นโดยไม่หวังผลตอบแทน จิตใจละเอียดอ่อน มีจิตใจที่ฝึกฝนจนละเอียดอ่อน ปราศจากความโลภโกรธหลงในระดับหนึ่ง มีความสุขจากการสร้างสรรค์และการให้มากกว่าการรับ ความเชื่อในกรรม เชื่อมั่นในหลักกรรมและผลของกรรม ดำรงชีวิตด้วยความตั้งใจ ทำความดี มุ่งมั่นทำบุญ โดยมีจิตอันบริสุทธิ์ ลักษณะนิสัยและพฤติกรรมของผู้ที่ไปเกิด รักการสร้างสรรค์ ชอบพัฒนาและปรับปรุงสิ่งรอบตัวให้ดีขึ้น เอื้อเฟื้อเผื่อแผ่ มีความเมตตา และพร้อมช่วยเหลือผู้อื่น ใจสงบ มีความสงบในจิตใจ ไม่วุ่นวายหรือหมกมุ่นกับความสุขทางโลกมากเกินไป ปรารถนาให้ผู้อื่นมีความสุข ไม่อิจฉาริษยาหรือหวังร้ายต่อใคร รับชมคลิปจบแล้ว ยุ้ยหวังว่าทุกคนจะทำแต่ความดีเพื่อจะได้ขึ้นสวรรค์ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ